หลังมันกินข้าวเย็นเนาะ กินข้าวร้อนเนอะ
หานี่
นี่ครับมาแล้วครับวันนี้ปูเป็นๆมาอีกแล้วครับ
มาแหละ ได้ร้อนๆนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
โอ้เดี๋ยวกล้ามมันหลุดครับ นี่นี่โอ้ดิ้นเลยครับ
นั่นน่ะ
เห็นไหมครับ
เปลืองข้าว
หนีบไหมครับตัวนี้ ระวังหนีบนะครับนี่ครับ
เปลืองบุหรี่เปลืองเหล้า
สุดยอดครับปู
ไม่รู้เหมือนกันกำลังมองอยู่เนี่ย พี่เด็กชอบอะไรแปลกๆ
ปูม้าสีน้ำเงินนะครับบลูครับครับ ตัวนี้จะมีเยอะนะครับที่บริเวณหาดบางเบิดครับ
เออเหมือนลูกกระเนียง <laughs> พวงลูกกระเนียงใครโยน พวกเรือลงไปกินทั้งท่า
ตัวนี้จะเป็น ตัวผู้นะครับอ่าถ้าเป็นตัวเมียจะออกสีน้ำตาลเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวเมีย นี่ครับตัวเมีย
ที่เก็บของกระดองเมื่อกี้จะต้ม ไม่ผัดยัง
นี่ครับตัวเมียครับ
ไม่ได้กินนะ
ดูด้านตรงท้องมันนะครับจะแตกต่างกันนะครับตัวนี้จะมีที่หุ้มไข่นะฮะ ตัวเมียจะออกสีน้ำตาลนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฤดูวางไข่หรือเปล่า
พรุ่งนี้
ตอนนู้นพี่จอยเก็บเมื่อไหร่
ไหนอ่ะ
แบบนั้นเหรอ
เดี๋ยวคืนนี้ได้ คืนนี้ไปเป็นจ้างมั้ย ก็เสียไปเลยได้ไปเลยรอ นี่ก็
เสียบอะไรอ่ะนู้นชนไปแล้วอะ
ฮะ
ตับเก่าชนไปแล้ว
อ๋อ
ไปนู่นลงใต้ สักห้าสิบห้าขึ้นไป
ถ้าเด็กเอาจะลงท้ายมันก็อยู่
หนีวันดำดิ
นั่นก็อยู่ในแนวทับท้องเนี่ย โอ้โหน่าจะมีเชื้อมั้งนี่ไม่ไปว่างนานแล้วถ้าไม่ตกว่า แนวรอโคเดียว
นี่ครับตัวเมีย ตัวนี้ยังเป็นอยู่นะครับ
ยิ้มสิสองตัว
ของเราเที่ยวเจ็ดเที่ยวแปดรวมกับเที่ยวแรก
ตัวนี้ตัวเมียครับ ตัวนี้เป็นไข่ลากทรายนะครับตัวนี้ออกสี เหลืองๆนี่ครับไข่ลากทราย แบบนี้เพาะพันธุ์ได้ไหมไข่ลากทรายแบบนี้หรือมันตายแล้วไข่
ต้อง
อ๋อเพาะได้เหรอ
ต้องให้ดังนี่หน่อย
ต้องสีดำ
อ๋อต้องสีดำๆเหรอครับ
ถ้าอย่างนี้หลายวัน
อ๋อเพาะเพาะพันธุ์ได้ครับ ถ้าเป็นนี่หลายวันแต่ถ้าเป็นสีดำๆมันจะเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ เอาไปปล่อยลงในน้ำน้ำทะเลใช่ไหม
ถังนั่นน่ะที่เขาเลี้ยง
อ๋อไหนไหนอยู่ไหน เดี๋ยวเข้าไปดู
ถังที่แพนั่นน่ะ ให้ออกซิเจนไว้นะ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นไข่แบบนี้นะครับ คือมัน
จอยปล่อยกี่ตัวเนี่ย
มันใกล้จะ
ยังไม่แก็บกวนแกเนาะ
ปล่อยไข่แล้วนะครับ คือว่า
มีแก็บตรงนี้นะ
ชาวประมงก็จะเอาไป เอาไข่มันออกนะครับ แล้วก็ให้มัน เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ออกมานะครับ นี่ครับ
ไม่ปล่อยแล้วมึงเราส่งไหวกว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าตรงนู้นนะครับ
ไปเก็บเฮียเอาวันที่ยี่สิบสามอ่ะ ฮะ
นี่ครับ
วันเดียวเองอะ
เป็นยากนะ
ก็ไปเว้นวันที่ยี่สิบสามนะ
โอ้ตัวนี้กล้ามหลุด กล้ามหลุดหนึ่งอันนะครับ ถ้าเกิดกล้ามหลุดแบบนี้จะ
มีพี่เล็กพี่เล็กรีสอร์ทบางเบิดแต่ว่าไม่แน่ใจว่ายี่สิบแปดหรือเปล่าวะ
มันจะเสียราคานะครับ
ไม่มีเลย
ยี่สิบโลไม่รู้
นี่ครับกล้าม
บอกให้ลงมาแต่เช้า
นี่ครับกล้ามปู
พี่เล็กก็เคยใส่ฝั่งฝั่งฝั่งแดงเนี่ย
เห็นมาถามตรงนี้อะ
โอ้พี่เล็กโน้นพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กสายทองดอก พี่เล็กสายทองดอก
มาถามอยู่
มีไม่เยอะใช่ไหม
เดี๋ยวถามลูกค้าไม่รู้ว่ายี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด
โอ้โห
รอแต่ปลาทูเนี่ย
ตัวนี้
ยืนเฝ้า
ดูกล้ามครับโอ้โหใหญ่มากครับหนีบกล้ามกันอยู่ หลุดมาจากไหนไม่รู้กล้ามนี้ โอ้วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วโอ้นู่นครับวิ่งหนีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แมน
โอ้
มานี่
นี่ครับเมื่อกี้
แล้ว
แผ่นเค้ก
ขับอีกรอบ
มันยังไม่ตายนะครับนี่วิ่งออกมาจากตะกร้านะครับ นี่ยังไม่ตายนะครับดูครับ ปูนี่ยังไม่ตายนะครับ
เปิดเลย
เอาพี่จอยแกะไอ้นั่นด้วยเหรอ
อะไร
ข้างลายว่ามันไม่ได้แกะ
เออมันติดก่อนตัวไหนกี่พันนะรุ่นเก๋ ติด ต้องไหม